คุณแม่ตั้งครรภ์กับเรื่องเหงือกบวม ช่วงตั้งครรภ์มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายมาก ที่เห็นชัดที่สุดคือร่างกายภายนอก และยังมีเรื่องสุขภาพเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นกับบางท่านได้ โดยเฉพาะเรื่องของเหงือก โดยลักษณะของเหงือกจะบวม แดง หากถูกขนแปรงตอนแปรงฟันจะมีเลือดซึมออกบริเวณซอกฟัน ซึ่งเป็นบริเวณที่ทำความสะอาดได้ยากและมักพบโรค อาการเหงือกบวมเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย และการบวมของเหงือกที่มีลักษณะเป็นก้อนระหว่างฟัน ที่เกิดบางจุดหรือเกิดทั่วทั้งปาก เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนระหว่างตั้งครรภ์ ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้เป็นปกติ โรคเหงือกบวมไม่ใช่โรคที่รุนแรง ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือการหมั่นดูแลรักษาฟันให้สะอาดอยู่เสมอ โดยเฉพาะบริเวณขอบเหงือก เพราะจะช่วยป้องกันและลดความเสี่ยง ไม่ให้เกิดโรคเหงือกอักเสบระหว่างที่คุณแม่ท้องนั่นเองค่ะ และถ้าหากคุณแม่มีอาการผิดปกติ ควรพบทันตแพทย์อย่างเร่งด่วน เพื่อการดูแลที่ถูกต้องนะคะ และถ้าอยากจะรู้ข้อควรระวังและวิธีการดูแลสุขภาพฟันของคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ คลิกที่วิดีโอเลยค่ะ